นักข่าวไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามค่ะถึงไอ้ตัวไอ้บันทึกการประชุมครั้งที่ว่าที่มันเป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยนะคะ นักข่าวถามว่า บันทึกการประชุมที่มีการแชร์กันเนี่ยมีสาระสำคัญที่ศาลจะต้องนำไปพิจารณาด้วยหรือไม่ อาจารย์ก็บอกว่ามันก็ต้องนำไปพิจารณาทั้งหมด ซึ่งเมื่อฝ่ายหนึ่งอ้างการประชุมครั้งที่ห้าร้อยมันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องหักล้างในส่วนนั้นและแม้บันทึกการประชุมที่ห้าร้อยหนึ่งก่อนหน้านี้ศาลไม่เคยเห็นแต่เมื่อมีประเด็นขึ้นมาก็จะต้องหยิบมาก็อาจจะหยิบมาพิจารณาเองได้ นักข่าวถามต่อนะคะว่าและบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยมันมีวาระหนึ่งเป็นการรับรองผลการประชุมครั้งที่ห้าร้อย เพราะว่าในคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยเนี่ยบอกว่าการประชุมครั้งนั้นยังไม่ได้มีการรับรอง
อ่า
นะคะพอมันหยิบยกเอาผลการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งขึ้นมาว่าเฮ้ยแต่มันมีวาระการรับรองผลการประชุมนะ
อืม
อ่านักข่าวเลยบอกว่าไอ้การประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยกับคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยต่อศาลอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากัน อาจารย์วิษณุบอกว่าทั้งห้าร้อยและห้าร้อยหนึ่งไม่มีน้ำหนักค่ะเคยบอกไปแล้วว่าบันทึกที่ว่านั้นเป็นรายงานการประชุมที่เกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญประกาศใช้ไปแล้วหนึ่งปี เพื่อมานั่งทำหนังสือความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วทำเมื่อปีหกสิบเอ็ดนี่ถือเป็นจุดอ่อนข้อที่หนึ่ง ส่วนจุดอ่อนข้อที่สอง มันเป็นการที่คนสามคนพูดกันคืออาจารย์มีชัยอาจารย์สุพจน์ไข่มุกนะคะแล้วก็อาจารย์สุภชัยยาวประภาส ส่วนกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่เหลือไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ไม่ได้ลงมติด้วยเดี๋ยวลองไป ฟังเสียงของอาจารย์วิษณุเครืองามในเรื่องนี้ค่ะ
ของท่านนายกล่ะคะน่าจะมีน้ำหนักในการที่จะ
ผมได้บอกไปแล้วว่านั่นเป็นรายงานการประชุม และเป็นการประชุมที่เกิดขึ้น หลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้บังคับไปแล้วหนึ่งปี
ครับ
รัฐธรรมนูญประกาศใช้ปีหกสิบ ไอ้ประชุมนั้นนะเขามานั่งทำหนังสือกัน
อือฮึ
เมื่อปีหกหนึ่ง เพราะฉะนั้น แล้วก็ นี่เป็นจุดอ่อนข้อที่หนึ่ง จุดอ่อนข้อที่สองก็เป็นคนสองสามคนพูดกัน มีคุณสุพจน์มีคุณมีชัยแล้วก็อาจจะมีคุณสุภชัย อย่าว่าประภาสอีกคนหนึ่งเสริมอะไรสักหน่อยส่วนอีกสิบเจ็ดคนนั่งอยู่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้ลงมติ แล้วคุณมีชัยก็ออกมาชี้แจง ซึ่งจริงไม่จริงผมไม่รู้แล้วว่าที่จดก็จดไม่ถูกอีกอ้าวนี่ก็เป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งอีก แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดว่าที่เขามานั่งคุยกันนั้นเพื่อ จะห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่งก็ตามเพื่อนำไปสู่การทำหนังสือเล่มนั้นหนังสือเล่มนั้นผมมีทุกคนมีศาลรัฐธรรมนูญมี เขาพิมพ์มาเป็นตั้งหมื่นเล่มทุกคนมี หนังสือนั้นเป็นคำอธิบายเป็นรายมาตรา ซึ่งพอถึงมาตราหนึ่งร้ ห้าสิบแปด เรื่องวาระสี่ปี มันมีคำอธิบาย ก็ไม่มีคำอธิบายอะไรที่ไหนที่พูด เรื่องการนับย้อนนับอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องยึดหนังสือเล่มนั้นเป็นหลักคือคุณประชุมกันเพื่อเตรียมที่จะทำหนังสือ
ครับ
ว่าคุณจะพูดกันยังไงเนี่ยช่างคุณแต่ว่าแล้วหนังสือที่มันออกมาน่ะมันว่ายังไง เพราะว่าหนังสือนั้นคือเจตนาจะเอาไว้ให้ใช้เป็นคู่มือในการตีความรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็ถ้าคุณตั้งใจอย่างนั้นในเวลาพูดทำไมคุณไม่เขียนใส่ลงไปในหนังสือ ปรากฏว่าไม่มี หนังสือนั้นกลับบอกว่าการกำหนดวาระห้าปีเอ้ยแปดปี
ไม่ได้ฟันไว้
ก็เพื่อไม่ให้มีการผูกขาดอำนาจอะไรซึ่งก็โอเคเป็นหลักที่ถูกต้องเป็นหลักที่ดีเป็นหลักที่จริง
ครับ
แต่ว่าวิธีนับจะนับยังไงเหมือนกับที่พูดกันในการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหรือห้าร้อยหนึ่งน่ะมันไม่มี
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคน
แต่ว่า
พูดพูดกันในการวันหนึ่งพูดอีกวันหนึ่งแล้วก็พูดกันทั้งหมดอ่ะเพื่อจะนำไปสู่วันที่เจ็ดพอถึงวันที่เจ็ดแบบไอ้ที่พูดทั้งหมดทิ้งหมดไม่เอาเลย แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาคิดทำกันในตอนนี้เพื่อจะบิดเบือนอะไร
อือฮึ
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนโน้นแล้ว
แสดงว่าน้ำหนักไปอยู่ในในหนังสือที่สุดใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องหนังสือเป็นน้ำหนักจะไปอยู่ที่พูดกันได้ยังไง
ก็แปลว่าแค่เป็นความเห็นหนึ่ง
ถ้า น้ำหนักมันจะอยู่ในการพูดถ้าเป็นการพูดขณะกำลังยกร่าง
ครับ
และนั่นคือเจตนาของการร่าง
คือถ้าฟังฟังอย่างตั้งใจและไม่มีอคติเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์วิษณุพยายามจะอธิบายว่า ไอ้บันทึกการประชุมทั้งห้าร้อยทั้งห้าร้อยหนึ่งเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก เท่ากับหนังสือที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับแต่ประเด็นมันน่าสนใจแบบนี้คุณอธิยา
ค่ะ
พอเอกสารที่ระบุเป็นคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยในฐานะพยาน ส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วหลุดมานะครับแล้วอาจารย์มีชัยในรายละเอียดตรงนั้นมีการพูดถึงไอการประชุมครั้งที่ห้าร้อยว่าไม่ได้มีการบันทึกนะครับ